ทุกคนคุ้นๆของชิ้นนี้ไหมคะ ก่อนหน้านี้พี่แป้งเคยสอนรับเป็นสีม่วงไปแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีแบบไทเทเนียมนะคะ บอกเลยว่าโคตรเท่ใครยังไม่มีนะคะ ต้องมีแล้วเล่เขาแจกตั้ง หกพัน ชิ้นนะคะ เป็นหน้ากากจิ้งจอกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้า map มาแล้วนะคะน้องๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ map map นี้อยู่แล้วนะคะ ให้น้องๆกดด้านขวามือมันจะมีคำว่า ยู จี ซี ฟรีอยู่นะคะ จากนั้นน้องๆก็จะเห็นว่ามีของฟรีที่ยังไม่หมดเยอะแยะมากมายเลยค่ะใน map map นี้ น้องๆก็เลื่อนลงมาน้องๆจะเห็นว่าหน้ากากอันนี้นะคะน้องๆจะต้องใช้เหรียญส้มทั้งหมด หกร้อย เหรียญ ซึ่งเหรียญส้มเนี่ยเขาจะจำกัดให้น้องรับได้แค่วันละ หนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้นนะคะ คือมากที่สุดแล้ว น้องๆก็ต้องหาเหรียญทั้งหมด หก วันนะให้ได้มากที่สุดนะคะวันละ หนึ่งร้อย เหรียญ การที่จะได้เหรียญคืนน้องๆเห็นด้านบนจะมีรูปกล่องของขวัญสีแดงใช่ไหมคะ ให้น้องๆกดไปนะคะ อันแรกนะคะ จากนั้นก็ดูตามเวลานะคะ แล้วก็มากดรับเป็นของขวัญประจำวันนั่นเอง จากนั้นอีกวิธีหนึ่งในการที่น้องจะได้ของฟรีนั่นก็คือการเปิดหีบค่ะ การเปิดหีบเนี่ยมันจะสุ่มให้น้องๆเนี่ยได้เหรียญไปเรื่อยๆนะคะ ก็ลองดูอาจจะได้เหรียญแบบนี้แบบพี่แป้งนะคะทำการสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหากน้องๆนะคะ คนไหนที่ไม่เคยมีหีบเลยน้องๆสามารถไปตี dungeon นะคะ ด้านหลังได้นะคะ จะมีประตูฟ้าที่แป้งยืนอยู่นะคะแล้วน้องต้องตีบอสให้จบนะคะ ตีบอสจบแล้วมันจะให้หีบมากับน้องๆน้องๆก็เอามาเปิดกล่องหาเหรียญได้เลยนะคะ ใครที่อยากได้รีบมาทำตั้งแต่ตอนนี้เลยก่อนที่ของมันจะหมด